จริงเหรอเออพี่ว่าทำไมมาละสี
งานด่วนมาก
เออ
นี้เลย
ทำไมไม่มีคนทักปิงเลย
ไม่
ถ้าเกิดผม
ไม่ยังกันถามว่าไปทำพ็อปกันหรือเปล่า
มาพร้อมๆกัน
อ่า โอเค
ครับผม
กูโยถ้าตั้งวัน
หนึ่งกันหลัก
แป๊บหนึ่งอีส้มพีอาเดินมาบอกว่า มีทำผมสีผมดีมากทำเมื่อวาน อยู่แต่กูถามมึงทำผมเมื่อไหร่
ผมไม่ได้ยินจริงๆตอนนั้นเดี๋ยวเอาไปก่อน
ครับผม
เอาไปเลยค่ะ เอาไปนะพร้อมนะ เอาเดี๋ยวพี่ค่ะพี่ค่ะพี่ค่ะ ถ้าพี่อยู่อย่างนี้ถ้าพี่อยู่อย่างนี้ก็ติดไปกับน้องแล้วค่ะไม่ได้ค่ะ เอาอีก
วันนี้ fan meet ค่ะเป็นไงบ้าง
เราว่า
ตื่นเต้นฮะ
วันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่า
ตื่นเต้นมาก เป็นครั้งแรกของเราสองคน
เรา ใช่ครับเราก็แบบซ้อมหนักมากเพื่อที่แบบเราจะทำแบบแฟนมีตแรกของเราให้มันแบบออกมาดีที่สุด
ครับผม
อ่า
ครับผม
เท่าที่แบบเราจะทำได้
อีกไม่ถึงชั่วโมงก็จะถึงเวลาแล้วเนาะเป็นไงบ้างมันใกล้แล้ว
ใช่ใกล้แล้วคุณใกล้แล้วแบบตอนแรกเมื่อวานตอนซ้อมอ่ะไม่ได้ตื่นเต้นเนาะแต่พอวันเนี้ยเราเริ่มใกล้ถึงโชว์อ่ะรู้สึกแบบมาละเริ่มมาตื่นเต้นละ
แล้วเตรียมพร้อม อ่า อ่า เราเตรียมพร้อมกันขนาดไหน
เตรียมพร้อมก็ หลายวันอยู่ฮะหลายวันเลยเพราะเราซ้อมกัน
อ่า
อ่า ตั้งแต่6 โมงถึงบางทีก็ตี 1อะไรก็มีแต่เมื่อวานนี้คือเราซ้อมตั้งแต่2 ทุ่ม6 โมงเย็นถึงประมาณตี 3อะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
ปิงเป็นไงบ้างกังวลเรื่องอะไรแบบซ้อมหนักขนาดนี้
ก็
เป็นไงบ้างหรอรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบฝันอยู่อะครับแบบ
อ่าไม่ได้ฝัน
ว่าเหมือน
ฟันอยู่
เออฝันอยู่
แบบไม่คิดว่าตัวเองแบบจะมีเร็วขนาดนี้แล้วก็
ใช่
อ่า
ด้วยแบบ แบบมันเป็นเหมือนความฝันเราเหมือนกันว่าตอนเด็กแบบเราอ่ะอยากขึ้นมาอยู่บนเวทีแล้วก็แบบ
อ่า
ร้องเพลง entertain คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนวันนี้มันจะแบบเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นงานแบบงานหลักแบบเหมือนเราเป็น
อืม
เรียกว่าไงอ่ะ
ตัวเมน
ตัวเมน
เออใช่ประมาณนั้นอ่ะแล้วเหมือนเราเป็น
ใช่เป็นงานของเรา
ใช่เป็นงานของเราใช่ก็เลยแบบ
เป็นงานของเรามัน fulfill เนอะ
ใช่
ใช่
อะอย่างพอฝันที่เป็นจริงเสร็จแล้วเราอยากได้ใส่ความรู้สึกว่าอยากมีอะไรในแฟนมีตของเราบ้าง
ในตอนนี้ ใส่อะไรเข้าไปบ้าง
อยากมีอะไร
บนเวทีอะโชว์อยากทำอะไรบ้างได้แบบ
เออ
ใช่
ว่าใส่ความคิดเราไปไหมอะไรบ้าง
ก็ ในโชว์นี้คือแบบอยากมอบให้ทุกคนอยู่แล้วแบบตลอดทั้งโชว์เลยครับผมเพื่อแบบอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูครั้งแรกของพวกเราเนี่ยได้มีความสุขกลับบ้านไปนอนหลับฝันดีอะไรเงี้ยครับ
อืม โชว์จะมีกี่ part จริง
โชว์มีกี่ part หรอ
มี2 part เพราะมีทั้งหมด2
เออ
day ใช่แต่ว่า 2
เนี่ยสอง day
อ่า
day เราไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน
guest เหมือนกันไหม
แค่ก็ ไม่ไม่มั้งไม่รู้เหมือนกัน
ทั้งสองวัน guest เหมือนกันไหมไม่เหมือน
เดี๋ยวให้เขาดูตัดสินดีกว่าให้เขาดูตัดสิน
<laughs> ใช่เดี๋ยวให้คนดูตัดสินแล้วกันครับผม
อย่างระหว่างซ้อมมันมีกังวลอะไรไหมอย่างบางคนจะกังวลเรื่องร้องกังวลเรื่องเต้นเรา
เรื่องเต้นเออ
อ๋อก็มีบ้างครับมีบ้างครับก็
แต่ละคนกังวลอะไร
แบบ เราไม่ได้ คือเหมือนไออันที่เราเลือกมามันแบบมันไม่ได้แบบง่ายง่าย
อ่าฮะ
แบบมันต้องใช้แบบเวลาแบบ
ใช่
ฝึกฝนค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ
ใช่มันก็เลยทำให้แบบ detail ด้วยอะไรอย่างเงี้ยในทางเรื่องร้องเรื่องเต้นมันก็เลย
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ยากนิดนึง
อ่า
แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับ
อย่างเมื่อวานซ้อมมาสุดท้ายแล้ว
ครับผม
step เต้นเราให้กี่คะแนนปิงสำหรับตัวเอง
เอ้ยแต่ผมดูอยู่นะ
อ่
อ่ะกี่คะแนน
ผมดูอยู่นะโอ้ผมให้แบบเกิน10คะแนนเลย
า
โอ้โห
คือร้องแล้วเต้นดีแบบว่าอยู่บนเวทีแบบน้องพาวมาก
เออ
ขอบคุณบุรุษพยาบาล
ที่มาฉีดยาตรงนี้
<laughs>
อ่ะแล้วปิงว่าไงอ่ะปิงว่ายังไงสำหรับตัวเรา
ถึงว่าเออเออ
เพลงเขาอะเหรอ
เออ
เออ
สำหรับตัวเราก่อน
เราก่อนเราให้กี่คะแนนสำหรับ
ให้คะแนน
ตัว
ตัวเราอ่ะ
ตัวเอง
ผมเหรอ
เขาให้เกิน10เรา
เออ
ผมไม่เห็นตัวเองอะครับแบบเวลาแบบตอนเต้นอะ
อ่า
เออ
เหมือนเราตามองอยู่แล้วเราไม่เห็นตัวเองอ่ะให้สัก7แล้วกันนะให้สัก 7นะ
เออ อ่า
อาจจะให้มีนะ
ให้มีแบบ
ให้มีนเหรอให้มีน เดี๋ยว
คิดนานว่ะ
ทำไมคิดนานจังบอกแล้ว
ไม่
ได้ดูไหมเนี่ย
บอก
ก็ไม่กำลังคิดอยู่ว่า
ก็เลย
อ๋อประมวลที่เห็น
เต้นอะไร
ประมวล
มาที่เห็นมา
กำลังคิดอยู่แป๊บนึง ผมให้10เต็ม10แบบไม่หัก
อ๋อ
เออ อวยกันไปอวยกันมา
ไม่หักเลย
แล้วเต็ปเขาเป็นยังไงบ้างพอเราดูแล้วแบบเฮ้ยทำไมแบบว่าคิว
step เขาแบบแค่กึกแค่เนี้ย
เออ
มันขับแบบตายอ่ะ
โอ้
เท่แล้ว
จริงตายเลยตาย
ตายดีหลังหักอะกึก
เล่นบาสเหรอคะคือ
เออบาทครับ
แฟนคลับมารอกันตั้งแต่หัววันเลยเนาะ
ใช่
ใช่
คนเยอะมาก
เป็นแฟนคลับเยอะขนาดนี้มันทำให้เราแบบว่า
ดีใจ มันทำให้เราแบบมี
มั่นใจขนาดไหน
เออ
เหมือนเราจะแบบมาโชว์ไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่มีแฟนคลับมาดูเราใช่
อ่า
อ่า
เราก็แบบให้ความสำคัญกับแฟนคลับมากเพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนที่แบบซื้อบัตรเข้ามานั่งดูเราอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็แบบอยากให้แบบเขาแบบ
ใช่
เหมือนคุ้มกับเม็ดเงินที่เขาแบบเสียเงินเพื่อแบบเข้ามาดูเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซีรีส์นี้จะมีตอนพิเศษด้วย
ใช่ครับ
ไอเรา
ใช่
ในเนี่ยในใช่ครับ
จะมีตอนพิเศษที่จะได้ดูกันวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงฮะครับสำหรับตอนพิเศษ
รู้สึกเป็นไงก็ไป ถ่ายสถานที่จริงแบบว่าไปที่น่านจริงๆคือบ้านของตัวละครไออ่ะอยู่ที่จังหวัดน่านแล้วก็แบบไปจริงๆครับแบบทั้งบรรยากาศทั้งวิวทั้ง
อืม อืม อ่า
อ่า ยังไงอากาศนู่นนี่นั่นคือแบบมันได้หมดเลยใช่
เออ อ่าฮะ
จริงๆด้วยความที่เป็นบ้านเราเองมีแนะนำไหมว่าตรงไหนเป็น signature หรือว่า
เออ
พอมาทุกคนอยากไปเราตามรอยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีเพราะที่ไปถ่ายกัน
คนไปถ่ายที่นี่อะไรเงี้ย
location ที่ถ่ายก็เป็นที่แบบที่แนะนำเหมือนกันว่าแบบว่า
อ่าฮะ
คือทุกคนเนี่ยทุกปีในช่วงเทศกาลแบบปีใหม่หน้าหนาวอะไรเงี้ย
อืม
คนไปเที่ยวที่เนี่ยคือ
เออ
เต็มทุกวัน
อืม
ใช่แต่เราแบบได้แบบรู้จักกับเขาก็เลยแบบได้ไปถ่ายทำครับ
ใช้สิทธิ์คนพื้นที่
ใช่และสิทธิ์คนพื้นที่
เคมีความเป็นอ่ะปิงอ่ะปิงยิ้มอยู่
ครับครับ
ปิงยิ้มอยู่ปิงยิ้มอยู่
ครับครับ
ปิงเป็นยังไงบ้างพอไปถ่ายทำบ้านเขา
ปิงก็จะฟังเขาเออ
เขาพาไปที่ที่รู้สึกแบบว่าเนี่ย
ก็
เอ
signature ต้องเป็นคน
อ
หนาวมาก
พื้นที่เท่านั้นที่พาไป
เออ
หนาวมากเพราะมันมีบางวันที่แบบต้องขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ย
หนาว
เออ
มีวันที่แบบต้องขึ้นดอยแล้วก็แบบมันต้องนั่งรถขึ้นไป
ใช่
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่งประมาณ
2 ชั่วโมงครึ่งใช่
อืม
แต่ว่าคือถ้าสมมติว่าตอนกลางวันอ่ะก็รู้สึก แบบรู้สึกเหมือนอยู่กรุงเทพปกติแต่ว่า
ธรรมดาเฉยๆไม่ได้หนาวอะไรอย่างเงี้ย
พอแบบ ตอนเริ่มแบบหัวค่ำอ่ะ
พระอาทิตย์ตกดินแล้วเออ
หนาว
5 โมง 6 โมง
หนาวเลยใช่ประมาณแบบ12
อืม
ใช่ประมาณ
ประมาณ 11 12
อืม
ครับผม
อืม
จิ้นฟินแต่ตอนที่มันตอนพิเศษอะนะเออ
ให้จริงให้ทุกคนรอดูดีกว่า
ใช่ให้คนเราดู
ให้ทุกคนรอดู
อืม
เขารู้สึกว่าพออากาศมันหนาวอ่ะแล้วแบบเวลากอดกันแล้วมันอุ่น
อ๋
เอ
เออ
อ
อ
กอดนานไหมเพราะมันห
ทำไม
<laughs> ฮะ
นาวนานนะ
หนาวนานเออหนาวนาน
ได้อยู่
เออกี่ take กี่ take ถ้าถามนั้นนะถ้ากอดนานขนาดนั้น
<laughs> กี่ take อะ จริงๆจริงๆ take เดียวฮะแต่ มัน long take
เออ
มัน long take
หลายๆมุมอย่างนี้เหรอ
ใช่หลายๆมุม
ใช่
อืมรู้สึกไงบ้างพอแม้ซีรีส์จะจบไปแล้วแต่แฟนคลับก็ยังรอวันนี้
ใช่รู้สึก
จบไปนาน
ครับก็เหมือนพวกเราอ่ะตั้งใจมี EP พิเศษเพื่อแบบเพื่อทุกคนจริงๆเพราะแบบทุกคนแบบอยากเห็นว่าเออถ้าไอกับไหนอ่ะ
อ่า
หลังจากนั้นอ่ะจะเป็นยังไงต่อเราก็อยากทำให้มันแบบจบแบบสวยๆอะไรเงี้ยแบบ happy ending แต่มันขมอ่ะ
เอ
EP พิเศษมันขมอ่ะ
อ
ผม
แอบขมนิดนึง
ใช่มันแอบ
แอบผมนิดนึง
ทำไมอ่ะ
เออแอบขมนิดนึง
ใช่
มันไม่หวานมันไม่หวานตัดขาเหรอ
หวานเลยเหรอไม่หวานเหรอ
มันไม่
มันขมอ่ะ
ใช่มันไม่ค่อยขนาดนั้นเพราะว่าแบบไม่รู้ว่า
คือเราแบบว่าเออคือเราแบบเหมือนจะให้
ก็ไม่รู้
อันนี้ยามคำว่าผมให้พี่หน่อย
ทำให้คุณยายพี่เหรอ
นิยามคำว่าขมเหรอคือ
เพราะถ้าหวานมันต้องแบบว่าโรแมนติกดราม่ามุ้งมิ้งจบสวยแต่ถ้าขม
เอ๊ะประมาณ
ใช่
มันยังไง
ไม่แต่อันนี้แบบเราอยากทำให้ EP พิเศษเนี่ยแบบแตกต่างไปเลยก็เลยแบบว่าดราม่าหน่อยครับผม
อ่า อ่าฮะ ดราม่า
ครับผม
แต่ท้ายที่สุดก็ยิ้ม
เอ๊ะไม่บอก
ท้ายที่สุดเดี๋ยวต้อง
ไปลุ้น
ไม่บอก
รอดู
ต้องรอดู
จริงยังไม่หลุดนะปกติเราหลุดนะ
<laughs> ต้องรอดูนะครับ
เออตอนนี้ไม่หลุด
ปกติเราหลุดนะ
วันนี้แข็งมาก
เออจริงๆอยากจะขอบคุณแฟนคลับไหมที่เขาตาม
เออให้ขอบคุณไป
โอ้ย จริงแบบ
อยากขอบคุณมาก
ขอบคุณแฟนคลับแบบจริงๆแบบจากหัวใจเลยเพราะว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราเหมือนกัน
ๆใช่ครับ
ใช่ถ้าแบบไม่มีเขาที่แบบมาคอมเมนต์แบบเออแบบอยากดู
ใช่
ไอไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบ
ใช่
ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่พอทุกวันนี้ตั้งแต่หลังจากที่ มีกระแสอะไรเงี้ยพวกเราก็ยังดูแบบ feedback อะไรตลอดคือทุกคนยังน่ารักกับเราแบบจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าได้ข่าวว่าหลังจากจบโปรเจกต์นี้จะมีโปรเจกต์คู่ต่อมาอีกสำหรับเราสองคน
มันจะมี
ใช่พี่ก้อง spoil ไปแล้วอ่าใช่
เออเห็นอยู่
ที่บอกพี่ก้องบอกจะปล่อยวันนี้เลยให้รู้กันไปเลยว่าโปรเจกต์ต่อไป
ใช่ใช่ เอาเหรอ
เอาปล่อยวันนี้ด้วยเหรอ
ปล่อยวันนี้เลย
เอาเหรอ
โอ้ยผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ
เออ
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันผมเพิ่งรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวปิงมันหลุดเดี๋ยวปิงมันหลุดพูดไปเลยใช่พี่ก้องบอกว่ามีแน่นอน
อ๋อ กันยอนเอามีแน่นอน
มีแน่นอนแต่ดีมาก
<laughs> โอเค
และจะเฉลยวันนี้ด้วยเออ
เออยังไงปิงอ่ะปิงพูด
โอเค
เอาผมก็รอลุ้นเหมือนกันผมก็ยังไม่รู้
มันมียังไงบ้าง
เออ
ฮะ
เออพี่ก้องเขาแนะนำมายังไงบ้างมันต้องไงเมื่อวานที่ไปกบผมมาก็ต้องเล่าให้ฟังว่า
ไม่ได้พูดอะไรเลย
พี่ก้องไม่พูดแม้แต่กิ๊กเดียวไม่พูดเลย
ไม่พูดเลย
ตาเราดูเลิกลักมากปิง
ผมสาบาน
เออ
<laughs> จริงๆเมื่อวานก็แค่แบบย้อมผมพี่ก้องก็
อืม
แค่ย้อมผมปกติไม่ใช่คุยเรื่องโชว์ส่วนใหญ่
คุยเรื่องโชว์วันนี้อะไรเงี้ย ครับผม
แต่โปรเจกต์ใหม่มีแน่นอน ใช่ไหมมี
มีครับมี
มีครับมี
แน่นอน เออ จะเป็นซีรีส์หรือจะเป็นอะไร
เขาขับ ข้อความผม
ดู พี่เขามีเจ้า
พี่
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นแล้ว
เราเล่น
เราจะได้เห็น
กัน
เรื่องนี้ไป
เมื่อไหร่แล้ว กระบวนการที่
การเหมือนการที่จะเริ่มโปรเจกต์
เดี๋ยวรอฟังจากปากพี่ก้องดีกว่าเพราะว่าเรายังไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้พูดจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ก้องมาสัมภาษณ์ก็เสร็จแน่ตอบอยู่แล้ว
นี่พูดจริงนี่พูดจริง
งั้นรองั้นเชิญคุณก้องเลยฮะ
เอางั้นจะต้องเลยอ่ะโอเคนะงั้นฝากเลย
โอเคครับฝากแฟนมีตของเราวันนี้กับพรุ่งนี้
ครับผม
โอเค
ครับผมก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาในงานแฟนมีตครั้งแรกของพวกเราสองคนนะครับแบบ ขอบคุณมากๆเลยถ้าแบบไม่มีทุกคนซื้อบัตรเข้ามาดูพวกเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงก็อยากขอบคุณทุกคนจากใจจริงมากนะครับที่แบบมาหากันยังคิดถึงกันอยู่แล้วก็ยังรักพวกเราเหมือนเดิมครับผม
แล้วก็ ตอนรู้สึกที่แบบขายบัตรหมดคือรู้สึกดีใจมากๆที่แบบ ถ้าสมมติว่าผมก็คิดจินตนาการตัวเองครับเราขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วแบบมีคนนั่งดูเรานั่งเชียร์เราแบบเราน่าจะแบบมีความสุขมากๆอาจจะเป็นวันที่แบบดีที่สุดวันหนึ่งในชีวิตเลย
นะครับ ใช่
แล้วก็ฝากติดตามไอไหนพระจันทร์ดวงเดิมด้วยนะครับเป็น
ครับผม
Special EP ของไอไหนนะครับ
ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะฮะ
ฝาก MEENPINGTOTHEMOON ด้วยนะคร
ครับผัม
บ MEENPING First Fan Meeting ครับ
ครับมีอะไรอีกไหม
หมดแล้วคร
หมดแล้วคัรับ
บ
อามีนปิงค่ะทางนี้ค่ะลูกหนึ่งสองสามเดี๋ยว
มีปิง
เดี๋ยวนะอีกทีลูกหนึ่งปิงมาทางนี้ค่ะลูก
แป๊บหนึ่งนะครับ
อ่ะมีปิงต้องผิดปิงขยับบิดตัวขึ้นมาหน่อยลูก กล้องพี่นะคะดีมากผมสีผมสวยมาก
เอาฉันถ่ายพี่กันนะ
พี่อาร์บอกผมดีมาก
เอาแนบชิดกันหน่อยลูกอันหนึ่งสองสาม
ทำรูปหัวใจพี่หน่อยลูก กล้องพี่นะ ดีมากฉีด ฉีดยาเข้าไป
พี่ด้วย
มีกลางเลย
ตรงกลาง
มีปิงก็พี่ทีหนึ่งนะ
แล้วมึง
ตรงกลาง
เหนื่อยแล้ว
อ่ะกลางแล้วมาทางขวาลูกขวาขวา ขวา โอเค ขวาด้วยลูกขวาขวาด้วยลูกขวาขวาทางขวา
ไหนอะ
มาขวาก่อนขวา เดี๋ยวพี่ขอ
พี่หนุ่ม
อนุญาตผู้บริหารเข้าด้วยนะคะ
มีนมีนมีน
ถามว่าอะไรนะ ต้องมา
มีนมีน
อ่ะโอเคพี่ขอผู้บริหารเข้านะ
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณนะคะเด็กๆ
สวัสดีครับ
สองคนคือพี่ก้องกับพี่ป๊อปปี้
หมายถึงเราเหรอ
เรายังไง
เฮ้ยน้องไปอยู่ข้างไปอยู่ข้าง
อีกคนเลยนะ
ไม่ต้องสลับเพราะสีเสื้อ
อ่ะได้
พี่ก้องสลับ
พี่ก้องสลับไปแล้ว
ยังไง
ไม่ใช่
ไม่พี่ก้อง
ไม่ใช่
ตรงกลางถูกแล้วมันจะได้สลับสีเสื้อกัน
อ๋อโอเคโอเค ขอบคุณครับ
งั้นต้องเริ่มที่พี่ก้องแล้วล่ะครับ พี่ก้องครับจะถ่ายรูป ใครจะถ่ายรูป
เพิ่งเดี๋ยวก่อน
ถ่ายรูป
ถือก่อนเลยเหรอครับ
ถ่ายเลย
อ๋อโอเค
ได้ไหมโอ้ยต้องถือสูงนิดนึงค่ะ
ต้องสูง
มันติด
ส้มส้ม3 2 หรือ4
3 2
ทำสองอ๋อแต่เราถ่ายรูปถอยหลังนิดนึง
เด็กๆถอยหลังถอยหลังนิดนึง
ถอยหลังนิดนึงอะไรประมาณนี้
โอเค
หมุนมา จ๋า
ขอไปส้มหนึ่งลูกขอไปส้มหนึ่งลูกกล้องนี้นะคะฝั่งนี้ค่ะหนึ่งไม่มีพัสดุเลยกล้องนี้หนึ่งทีกล้องนี้หนึ่งทีโอเคเรียบร้อยนะ โอเค
ข้างในตก